งานคู่แฟนคลับกรี๊ดนนกุลเกี่ยวก้อยแอฟทักษอรร่วมงานแต่งเพื่อนสนิท แอฟทักษอรร่วมงานแต่งก๊วนเพื่อนนนกุลชานนท์ภาพหวานจนแฟนคลับเชียร์อยากเห็นงานวิวาห์ของทั้งคู่ เป็นคู่รักที่หวานเรียบๆแต่มีความฟินเพียบจริงๆค่ะสำหรับคู่ของพระเอกสุดหล่อนนกุลชานนท์กับนางเอกสาวแอฟทักษอรที่แม้จะไม่มีภาพคู่อยู่ในโซเชียลของตัวเอง แต่ภาพของแอฟนนกุลถูกปรากฏอยู่บนหน้าฟีดของแฟนคลับอยู่เต็มไปหมด ทั้งภาพการเจอทั้งคู่เกี่ยวก้อยกันไปรับประทานอาหาร ไปออกกำลังกาย และภาพล่าสุดคือแอฟทักษอรไปร่วมงานแต่งเพื่อนของนนกุลต้องบอกว่าเป็นการเกี่ยวก้อยควงแขนกันไปอย่างกระดุงกระดิ่งมากๆค่ะ และแอฟก็สวยมากจริงๆค่ะ มากับชุดเดรสยาวเปลือยหลังผ่าข้างโชว์เรียวขาสวยงามมาก ต้องบอกว่าเป็นการออกงานคู่ที่ดูเหมาะสมกันมากจริงๆ จนแฟนคลับต่างเชียร์กันว่าอยากว้าไปเห็นงานแต่งของทั้งสองคนเลย ขอบคุณภาพมาดามพิชชี่ ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ